ยังก็ยังก็รอดเดียว
เดี๋ยวสิถ่ายทุ่งนาเมื่อบ้านเฮา จะไปถ่ายทุ่งนา นี่ก็ถ่ายทุ่งดอก ไอ
โซ่ลูกหมองหักรถ
เสือ
ไหลตัวโซ่
โดดบ่รู้ลง
รถไว้บ่แม่นบอก
ดอกงามดี เป็นนี่อุบลยโสจ้ะพี่น้อง
เอานมเปรี้ยวอ่ะมันไม่ใช่ถังขยะนี่
อีหยัง <laughs> ประตูเมืองนี่คือฟ้าๆว่ะ มันเป็นขาวๆฟ้าๆต้องกล่องบ่แก้ม ปิดแดด <laughs> ปิดแดด โอ้ยแดดมันแดด
เรียนมันบอกเจ้าของเงิน
แดดเลย
ก็ไป แล้วพอเข้าทาง แดดเอา
เกี่ยวหญ้าใส่นี่หันพ่อก็เอาสักเกินเด้อตันบ่ได้หญ้าให้งัวเด้อ บ้านกัน บ้านคันนั้นใหญ่พุ่นบ่ บ้านปิ้งไก่ บ้านคันใดใหญ่บ้านปิ้งไก่แซ่บ มันยังแม่ตุ้ย <laughs> มันจะอยากหัว
แก
<laughs> แล้วหน้าฝนมันต้นไม้มันงามดีเนาะ เออมันบ่แห้งเลย ต้นไม้ค่ะทางงาม ชมถนนหนทางนำกันจ้ะพี่น้อง สองข้างทางงามดี มื้อนี้คือสิบ่ตกดอกเนาะฝน ซาลาเปาขนมจีบ
ว่า
ฮะ อิหยังก่อยาย
ว่าเดี๋ยว
โอ้ยปวดขา เขาเจ้าเลี้ยงหยังเลี้ยงปลาบ่นี่ โอ้ย ง่วงนอนแล้ว
หาผู้เดียวอยู่เจียนี่
โอ้ย ไต่ผู้บุญมาทางไต่
ข้างไปตลาด
ทางไปตลาด
ก็ยอมเดี๋ยว
เจ้าสิไปหยังหาผู้เดียว จะมีเงินซื้อปลา
ไอ้คุณก็นอนเตียงนะ
ฮะ โอ้งัวหลายขนาดเลย โอ้เป็นร้อยตัวคุณด้วย คอกเดียววะนั่น คอกเดียวคอกเดียว งัวไทย <laughs> โหยังไงว่ามันขี่แกน
ตัวหน่อย
ตัวหน่อย เออตรงนี้ให้เขาเฮ็ดถนนแล้วเหรอเว้ย ทางบ้านเฮาสะดวกแล้ว คลอง น้ำ
ทั้งเขาจะค่อยมีเขา
เออ
ถ้าอุบลบ่ค่อยเขา
เออเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าเขานำกันจ้ะพี่น้อง หน้าเขาหน้าเขา
มันเกี่ยวไหมมันตกมา
ท่านได้ฮอดดอก
ค่าคง
ฮะ
มันค่าคง ค่าคง
บ้านห้องค่ะ
หอดคำเย็นเกี่ยวจ้ะ
ค่าคง
ไฟฟ้าแรงสูง บรรยากาศ